นะครับบริษัท แซด แปดแปด นะครับก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่ามีแผนการตลาดที่นะครับได้อ่าได้ชื่อว่าเป็นนะครับแผนที่แบบร้อนแรงและนะครับทำง่ายมากๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะหลายๆคนนะครับที่เคยทำธุรกิจแบบนี้ครับไม่อ่ามันอาจจะมีข้อแม้มากมายแผนอาจจะมีหลายข้อนะครับแต่จ่ายได้ไม่แค่กี่ข้อซึ่งของเราเนี่ยครับแผนแค่ไม่กี่ข้อแต่สามารถจ่ายออกมาได้เต็มๆนะครับและไม่บังคับนะครับในเรื่องราวของโครงสร้างต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเข้ามาเริ่มทำได้นะฮะอ่ะเสียงชัดนะครับตอนนี้ยังชัดอยู่เนาะ นะครับวิธีการเริ่มต้นสมัครสมาชิกนะครับของบริษัท แซด แปดแปด นะครับสมัครฟรีครับที่นี่เขาไม่เก็บค่าสมัครคุณครับข้อดีคือคุณไม่ต้องจ่ายค่าสมัครอ่านะครับและข้อดีอีกข้อดีครับคือเราเองนะครับจะเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยเราแค่นะครับทำการบริโภคสินค้าอะไรก็ได้หนึ่งชิ้นนะครับสินค้าทุกชิ้นจะมีคะแนนนะครับเราซื้องาดำหนึ่งกล่องนะครับอ่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเราก็เป็นสมาชิกละเราซื้อกาแฟหนึ่งกล่องนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเราก็เป็นสมาชิกแล้วเพราะฉะนั้นนะครับในการทำธุรกิจนะครับในแต่ละ การเข้ามาเนี่ยคุณซื้อสินค้าเริ่มต้นแบบไหนก็ได้ที่นี่ไม่บังคับซื้อไม่ครบนะครับยอดไม่ถึง สองพัน นะครับจะมีค่าจัดส่งทุกบิลก็คือหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเราจะทำธุรกิจนะครับเราต้องซื้อให้ครบตามแพ็กเกจสะสมก็ได้หรือจะซื้อในบิลเดียวก็ได้เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเริ่มต้นได้นะครับโอเคไหมข้อดีของที่นี่คือเราเองได้ทดลองสินค้าครับแต่บางที่ที่เราทำจ่ายค่าสมัครไปแล้วสินค้าก็ยังไม่ได้ทดลองถูกป่ะแล้วก็คนที่แนะนำเราไปทำธุรกิจนะครับพอเขาจ่ายค่าสมัครไปไม่ได้บริโภคสินค้าบางครั้งคนก็ไม่กลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าแค่สมัครจองผังซึ่งที่เนี้ยจะหมดปัญหาเรื่องการสมัครจองผังครับเขาได้ทดลองสินค้าพอเขาชอบสินค้าเขาก็จะมาซื้อบริโภคซ้ำส่วนคนที่แนะนำเขาก็จะมีคะแนนมาคำนวณรายได้ตามคอมมิชชั่นตามแผนการตลาดเลยเพราะฉะนั้น win-win ทุกฝ่ายครับนี่คือข้อดีนะฮะโอเคนะครับอ่ะมาดูข้อดีข้อที่สองครับว่าธุรกิจแซดนะครับดีได้อย่างไรนะครับดีอย่างไรนะครับโอ้โหแบบสุดสุดยอดมากตอนนี้นะครับต้องบอกเลยอ่ะมาดูกันนะครับวิธีการเริ่มต้นธุรกิจของ แซด แปดแปด นะครับจะมีแพ็กเกจให้เราเริ่มต้นนะครับทำเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ นะครับห้าแพ็กเกจด้วยกันนะครับห้าแพ็กเกจเนี่ยจะเป็นตำแหน่งในการเข้ามารับรายได้นะครับหรือว่าเป็นนักธุรกิจนะครับกับบริษัทเนาะนะครับซึ่งนะครับตำแหน่งแรกเองนะครับผมเรียกว่าตำแหน่งบรอนซ์นะครับบรอนซ์เนี่ยคือเราซื้อสินค้าประมาณห้าร้อยคะแนนนะครับที่นี่ข้อดีคือเราซื้องาดำหนึ่งกล่องนะครับเบอร์รี่เอสหนึ่งกล่องหรือว่างาดำสองกล่องก็ได้ครับซื้อสองกล่องเนี้ยนะครับหนึ่งกล่องจะมีราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทมีสองร้อยห้าสิบคะแนนเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อครบสองกล่องปั๊บนะครับเท่ากับห้าร้อยคะแนนเราก็จะเป็นสมาชิกในตำแหน่งบรอนซ์เรียบร้อยแล้วครับทำธุรกิจได้แล้วอ่าถ้าซื้อในชุดโปรโมชั่นที่นี่เจ๋งมากๆถ้าคุณซื้อในชุดโปรโมชั่นซื้องาดำหนึ่งกล่องเบอร์รี่หนึ่งกล่องหรือว่างาดำสองกล่องเขาแถมกาแฟให้คุณทดลองทานอีกหนึ่งกล่องนะครับเริ่มต้นด้วยการทำธุรกิจเพียงแค่ สองพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับพิมพ์มาว่า สองพันห้าร้อย ครับทุกคน เริ่มต้นง่ายมากและคุณนะครับก็แค่ทำการนะฮะสะสมนะครับถ้าอยากเป็นตำแหน่งสูงขึ้นก็สะสมครับซื้อครบ หนึ่งพัน คะแนนก็จะปรับเป็น Silver ครับซื้อครบ สองพัน คะแนนก็ปรับเป็น Gold ซื้อครบ สามพัน คะแนนก็ปรับเป็นแพลตินัมและซื้อครบนะครับ ห้าพัน คะแนนก็ปรับเป็น Diamond ทันทีเพราะฉะนั้นที่นี่สามารถสะสมได้ตลอดชีพตลอดชีวิตนะครับโดยไม่จำกัดระยะเวลาแสดงว่าทุกคนเริ่มได้เห็นไหมครับอ่าทีนี้มาดูก่อนนะครับว่าไอ้ห้าตำแหน่งเนี่ยนะครับมันจะมีผลในการรับรายได้แต่ละข้อได้อย่างไรนะครับซึ่งผมเองเนี่ยต้องเรียนตามตรงครับว่าผมทำธุรกิจที่เนี่ยผมเลือกในตำแหน่ง Diamond ตั้งแต่วันแรกครับเพราะผมต้องการรับรายได้ทุกๆข้อที่บริษัทสามารถจ่ายได้ไม่อยากให้สูญเสียรายได้แม้แต่ข้อเดียวใครเป็นเหมือนผมบ้างอ่ากดเลขแปดมาหน่อยอ่าผมเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อเสมอครับว่าไม่มีอาชีพไหนบนโลกที่ไม่ลงทุนครับไม่มีธุรกิจไหนบนโลกที่ไม่ลงทุนนะครับแม้แต่ทำงานประจำพี่ๆทุกคนก็ต้องลงทุนเลยจริงไหมลงทุนในการสตาร์ทรถครับไปทำงานลงทุนในการนะครับซื้อข้าวกินกลางวันลงทุนในการต้องไปทำงานอีกสามสิบวันถึงจะรับเงินเดือนทุกอาชีพต้องลงทุนครับแต่อาชีพนี้ลงทุนครั้งเดียวสามารถรับสร้างรายได้ได้ตลอดชีวิตนะครับโอเคอ่ะมาดูกันนะครับหลังจากที่เรานะครับสมัครเป็นสมาชิกนะครับแล้วก็เป็นนักธุรกิจเรียบร้อยแล้วนะครับกำไรข้อแรกนะครับสำหรับคนชอบขายนะนะครับมีกำไรขายปลีกทุกชิ้นจะมีกำไรอยู่ที่ประมาณนะครับอ่ากำไรอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งาดำหนึ่งกล่องมีกำไรกล่องละห้าร้อยถ้าใครชอบขายสิบกล่องคุณก็ได้กำไร ห้าพัน บาทสำหรับคนชอบขายทุกตัวมีกำไรและมีคะแนนมาคำนวณคอมมิชชั่นในระบบผังงานด้วยนะครับเรื่องการขายเป็นเรื่องที่ดีครับแต่คุณหยุดขายไม่ได้วันนี้เราจะมาบอกว่าทำอย่างไรล่ะให้คุณสามารถสร้างรายได้โดยที่คุณไม่ต้องขายตลอดชีวิตอ่ะฮะดีไหมครับใครจะเข้ามาเรื่องรายได้ข้อที่หนึ่งกดเลขหนึ่งมา กดเลขหนึ่งมานะฮะโอเคนะครับรายได้ของเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดนะครับสามข้อหลักๆนะครับข้อแรกเขาเรียกว่านะครับโบนัสนะครับในการขยายครับโอเคนะอ่ามาดูกันครับในการขยายหรือว่าค่าแนะนำหมายความว่าเราเองนะครับหลังจากที่เราสมัครเข้ามาแล้วนะฮะเราเองก็สามารถแนะนำเพื่อนๆนะครับเข้ามาทำธุรกิจนะครับได้เลยเพราะเพราะอะไรครับเพราะวันนี้คุณเชื่อไหมครับว่าคนมองหาในเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างรายได้เยอะมากๆอยากจะทำธุรกิจออนไลน์อยากจะทำธุรกิจเครือข่ายอยากจะทำ single brand อ่าแล้วก็อยากจะมีอะไรในยุคนี้ในการทำให้เกิดรายได้ทุกท่านว่าจริงไหมและวันนี้นะครับผมขอเคลียร์เรื่องหนึ่งบางคนนะครับใน Facebook หรือว่าเพื่อนๆที่ดูไลฟ์เนี่ยนะครับบางคนเคยทำ single brand และบอกว่าไม่อยากจะทำธุรกิจเครือข่ายมันต้องแนะนำคนมันต้องหาสมาชิกอะไรเงี้ย single brand เราก็ต้องหาสมาชิกครับเราต้องมีตัวแทนถูกหรือไม่ถูกเปิดบิลไปเป็นเลทอย่าครับอยากจะมีตัวแทนคุณก็ต้องสร้างตัวแทนคุณก็ต้องหาสมาชิกเหมือนกันไม่มีธุรกิจไหนบนโลกครับที่ไม่ขยายหรือไม่เขาเรียกว่าไม่ขยายสาขาแล้วจะรวย ไม่งั้นครับเซเว่นอีเลฟเว่นคงไม่รวย ไม่งั้นครับชายสี่หมี่เกี๊ยว ถ้าเขาเปิดสาขาเดียวเขาก็ไม่รวยใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นทุกอาชีพนะครับคนรวยนะครับในโลกนี้เขารู้กฎการเลเวลเลหรือการขยายนะครับเขาเรียกว่าการขยายสาขาหรือว่ากฎคานผ่อนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราเองสามารถเริ่มต้นได้จากตัวเราครับ หลังจากที่เราสมัครมาแล้วนะครับ เราเองส่งต่อโอกาสทางธุรกิจให้ใครก็ได้นะครับ ถ้าเราส่งต่อให้เพื่อนหนึ่งคนนะครับ ในใบสมัครเขียนว่าเป็นคนที่เราแนะนำมา เขาจะเรียกว่าชั้นลูกครับ ทุกครั้งที่เพื่อนซื้อสินค้ากี่คะแนนก็แล้วแต่นะครับ บริษัทจะจ่ายคอมมิชชั่นให้กับเราเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเพื่อนคนหนึ่งนะครับ หรือคนที่สนใจทำธุรกิจเนี่ยสมัครเข้ามาทำธุรกิจปั๊บนะครับเขาซื้อสินค้ากี่คะแนนก็แล้วแต่รอรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาซื้อมา หนึ่งพัน คะแนน คุณก็รับทันทีครับอยู่ที่ แปดร้อย บาทครับอ่าพิมพ์มาว่า แปดร้อย เราแนะนำใครเราได้ทุกๆ ครั้งที่เขาซื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเดือนหนึ่งนะฮะเราทำธุรกิจนะครับในตามระบบเดือนแรกอาจจะนะครับส่งต่อโอกาสทำธุรกิจให้เพื่อนสัก สิบ คน สิบ คนเข้ามาซื้อสินค้านะครับคนละ หนึ่งพัน คะแนนแสดงว่าคุณรับคอมมิชชั่น แปดพัน บาทเลยนะเขากินดีเขากลับมาซื้อซ้ำไหมครับยาสีฟันใช้หมดอ่ากาแฟกินหมดงาดำกินแล้วดีเขากลับมาซื้อซ้ำคุณก็เกิดรายได้ทุกๆ ครั้งไงดีไหมครับถ้าคุณเป็นบรอนซ์รับแค่ชั้นเดียวครับเป็น silver รับสองชั้นครับคือแปดสิบและยี่สิบนะครับเป็น Gold รับสามชั้นครับเป็นแพลตินัมรับห้าชั้นและเป็นตำแหน่ง Diamond รับลึกถึงเจ็ดชั้นลึกครับระหว่างนะครับหนึ่งชั้นกับเจ็ดชั้นใครเลือกเจ็ดชั้นกดเลขเจ็ดมาทำไมผมเองถึงบอกว่าเป็นตำแหน่ง Diamond ดีที่สุด เพราะคุณดูนะฮะเราไม่รู้หรอกครับว่าองค์กรของเราหรือว่าเวลาทีมงานเราเข้ามาใครจะแนะนำใครไปกี่คนแต่แน่ๆครับจำนวนชั้นลึกๆคนยิ่งเยอะครับพอคนยิ่งเยอะรายได้ก็ยิ่งเยอะครับตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเนี้ย เพื่อนๆสมัครมาเป็น Diamond ใช่ไหมครับและเพื่อนๆส่งต่อโอกาสทางธุรกิจให้ใครก็ได้สมมุติเดือนแรกส่งต่อไปสิบคนอ่าสิบคนในเดือนที่สองส่งต่อชั้นที่สองในเดือนที่สองคนละสิบแสดงว่าชั้นที่สองจะมีร้อยคนปกติถ้าเรานะครับเป็นตำแหน่งบรอนซ์นะครับในชั้นที่สองคุณจะไม่ได้รับคอมมิชชั่นใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นตำแหน่ง Diamond เนี่ยคุณรับลึกถึงเจ็ดชั้นหมายความว่าถ้าในชั้นที่สองมีร้อยคนในเดือนที่สองเขาซื้อสินค้าแค่คนละพันคะแนนจากชั้นที่หนึ่งแนะนำนะครับคุณจะรับคอมมิชชั่นนะครับต่อการซื้อสินค้า หนึ่งพันคะแนนต่อต่อหนึ่งรหัสนะครับหรือต่อหนึ่งคนที่ซื้อเนี่ยอยู่ที่รหัสละสองร้อยบาทถ้ามีร้อยรหัสเกิดขึ้นในเดือนที่สองคุณรับทันที สองหมื่น บาทโดยที่คุณไม่ได้แนะนำคนเพิ่มเลยอ่ะเอาไหมครับ สองหมื่น นะแต่ถ้าเป็นตำแหน่งแค่เริ่มต้นเงินคุณจะหายไป สองหมื่น บาทอ่ะเห็นภาพไหมนี่แค่ชั้นที่สองนะครับไม่รวมสาม สี่ ห้า หก เจ็ดและเจ็ดชั้นคุณคิดดูครับว่ารายได้คุณจะหายไปเท่าไหร่อ่าใครคิดว่าดีบ้างงี้นี่ฮะทำไมถึงต้องเป็น Diamond โอเคนะและข้อนี้นะครับไม่ต้องรักษายอดแม้แต่บาทเดียวครับรายได้จากการจากจากจากการแนะนำจากการส่งต่อธุรกิจจากการที่เพื่อนกินสินค้าคุณรับทุกครั้งโดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลยครับโอ้โหข้อแรกสุดติ่งมากๆตอนนี้นะครับในห้องเราไฟลุกแล้วนะฮะเกือบสี่ร้อยคนแล้วนะครับอ่ะมาดูกันนะครับข้อที่สองนะครับพอเราทำโครงสร้างในข้อแรกเรียบร้อยแล้วครับ เราสมัครมาเราก็จะมีระบบหลังบ้านเข้าไปดูนะครับอ่า การเติบโตของธุรกิจ หลังจากนั้นนะครับ เราเองก็สามารถนะครับ คนที่เราแนะนำเนี่ยจับวางซ้ายวางขวาได้นะครับ ว่าเราเองนะครับจะแนะนำนะครับ วางฝั่งซ้ายหรือขวานะครับ ที่นี่เป็นแผนแบบ binary เพราะฉะนั้นนะครับ เราสามารถเอาติดตัวเรานะครับ ในในระบบพลังงานเนี่ยได้แค่สองคนเท่านั้นที่เป็นคนที่ติดตัวเรา ในใบสมัครเขียนว่าเขียนชื่อเราเป็นผู้แนะนำนะครับ ก็วางฝั่งซ้าย วางฝั่งขวาอย่างนี้ครับ คนอื่นๆที่เราแนะนำมาก็เขียนชื่อเราเป็นคนสมัครแต่วางฝั่งซ้ายและขวาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เราได้รับค่าแนะนำปกติแต่คะแนนที่เพื่อนซื้อสินค้าทุกๆชิ้นที่มีคะแนนจะเป็นคะแนนดันองค์กรขึ้นมานะครับ ในทุกๆรหัสเลยนะครับ จึงส่งผลนะครับ ทุกคนก็มีซ้ายมีขวาแสดงว่าจะเกิดการช่วยเหลือกันทั้งทีมครับ และคอมมิชชั่นที่เกิดขึ้นนะฮะบริษัทจะคำนวณอย่างนี้ครับฝั่งไหนที่มีคะแนนน้อยกว่านะครับ บริษัทจะคิดคำนวณหลังเที่ยงคืนคือฝั่งอ่อนครับ ฝั่งไหนที่มีคะแนนมากกว่า ฝั่งนั้นเขาจะเรียกว่าฝั่งแข็ง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ฝั่งอ่อนมานะครับ วันนี้สมมติทีมงานนะครับ ซื้อสินค้ามารวมๆกัน หนึ่งหมื่น คะแนน ฝั่งแข็งซื้อรวมๆมานะครับ หนึ่งแสน คะแนน ฝั่งหมื่นน้อยกว่าแสนก็เอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปคูณนะครับ หลังจากนั้นเที่ยงคืนบริษัทก็จะคำนวณให้ว่าทีมงานคนไหนซื้อสินค้ามาบ้างภายใต้ฝั่งอ่อนของคุณ คุณก็รับทันทีครับ หลังเที่ยงคืนจ่ายเป็นคอมมิชชั่นในระบบพลังงานให้คุณเห็นเลย สี่พัน บาท อ่า พิมพ์มาเลยว่า สี่พัน ไม่รู้ว่าใครบริโภคสินค้า ไม่รู้ว่าใครกินสินค้า ไม่รู้ว่าใครซื้อสินค้าครับ เห็นภาพไหม ลองนึกภาพอย่างนี้ครับ เวลาเราทำธุรกิจมาซ้ายและขวาเราไม่รู้ครับว่าใครเกิดขึ้น และทีมงานเกิดขึ้นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะครับ ในอนาคตเวลาทีมงานเติบโตขึ้นมา สมมติว่าเขาแค่กินกาแฟแค่วันละกล่อง ฝั่งอ่อน สมมตินะครับ ฝั่งอ่อนกินกาแฟวันละกล่อง ฝั่งแข็งก็มีคะแนนรอไปเนาะ วันนี้กินกาแฟมาพันกล่อง ไม่รู้ฮะเขากินมาพันกล่องใครกินไม่รู้ แต่คุณรับนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ยี่สิบ พี วี คูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคุณรับรหัสต่อหนึ่งกล่องที่เพื่อนกินคือกล่องละแปดบาท โอ้โห แม่เจ้า หุย ดีกว่าขายซิงเกิลไหมฮะ single brand ขายสินค้ากำไรชิ้นละบาทสองบาทยังรวยกันเลยอะแล้วเนี้ยเพื่อนกินเขากินสินค้าโดยที่คุณไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งของ คุณก็รับด้วยกล่องละแปดบาทอะถ้างาดำหนึ่งกล่องคุณรับประมาณกล่องละหนึ่งร้อยอะถ้ากินวันนี้ร้อยกล่องคุณรับ แปดพัน บาทอะโอ้โหแม่เจ้า สุดยอดไหมฮะอ่าร้อยกล่องเดี๋ยวนะหนึ่งร้อยคูณร้อยเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะเขากินร้อยกล่องคุณรับหมื่นบาทนะฮะทุกคน สุดยอดไหมนี่ครับแผนข้อนี้นะฮะและเขามีเงื่อนไขอย่างนี้ครับถ้าคุณต้องการอยากจะได้รับข้อที่สองครับคุณเองจะต้องไปอยู่ในตำแหน่งในอ่าตำแหน่ง silver ขึ้นไปครับตำแหน่งบรอนซ์จะไม่ได้รับข้อนี้ silver นะครับรับข้อนี้เนี่ยนะครับสูงสุดเนี่ยนะครับบริษัทจ่ายให้ไม่เกินวันละ นะครับ แปดพัน บาทนะครับเป็น Gold นะครับรับสูงสุดไม่เกินวันละ สามหมื่นสองพัน นะครับเป็นแพลตินัมนะครับรับ limit ไม่เกินวันละ สี่หมื่น และเป็นตำแหน่ง Diamond ครับรับ limit สูงสุดไม่เกินวันละ ห้าหมื่น บาทต่อวันนะครับจ่ายสูงสุดถึงเดือนละ หนึ่งจุดห้า ล้านต่อเดือนนะครับฝั่งแข็งนะครับมีคะแนนเท่าไหร่นะครับคิดตามจำนวนจริงที่คำนวณไปแล้วคะแนนที่เหลือเก็บไว้คำนวณวันถัดไปครับอย่างเงี้ยทุกๆวันฝั่งอ่อนมีคะแนนเท่าไหร่เกิดขึ้นมานะครับทีมงานซื้อสินค้ากี่คะแนนก็แล้วแต่นะครับที่นี่ไม่ใช่จับคู่จ่ายนะครับทุกคนมีคะแนนซื้อสินค้ามากี่คะแนนก็แล้วแต่คูณทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ชิ้นแรกนี่คือข้อดีนะครับดีไหมนะฮะสุดยอดมากๆนะครับขอเสียงตบมือเป็นเลขสาม สาม สามให้กับแผนข้อนี้นะครับโอเคนะเราจะไปข้อสามกันต่อนะครับนอกจากข้อที่สามแล้วนะครับอ่านอกจากข้อที่สองนะครับยังมีข้อที่สามที่ผมเองเนี่ยชอบมากๆเพราะอะไรครับเพราะรายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นการช่วยเหลือกันแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นความ สวยงามของธุรกิจเลยนะธุรกิจเนี้ยนะครับเราชวนใครมาเราก็หวังดีให้เขาประสบความสำเร็จและมีรายได้ทั้งนั้นจริงหรือไม่จริงไม่มีใครชวนคุณมาให้คุณล้มเหลวแน่ๆโอเคนะถ้าคุณไม่ล้มเลิกไปก่อนเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ถ้าเรานะครับเป็นตำแหน่ง Silver และเราแนะนำนะครับคนเข้ามาทำธุรกิจหนึ่งคนนะครับเราก็อยากให้คนที่เราชวนมาครับช่วยให้เขามีรายได้ให้เขาประสบความสำเร็จให้เขามีซ้ายมีขวาของเขาได้เขาสร้างรายได้ในข้อที่สองเท่าไหร่นะครับสมมุตินะฮะเพื่อนเราหนึ่งคนนะครับชื่อนาย เอ เข้ามาทำธุรกิจสร้างรายได้ในข้อที่สองรับวันละนะครับวันละ หนึ่งหมื่น บาทสมมติอย่างเงี้ย นะครับเราในฐานะนะครับที่เราแนะนำเพื่อนมาบริษัทก็จะจ่ายคอมมิชชั่นนะครับให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็รับ หมื่น บาทเหมือนเดิมครับแต่บริษัทจ่ายให้คุณนอกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพัน บาท โอ้โหอยากให้เพื่อนได้รายได้วันละหมื่นไหมเขาก็ได้เหมือนเดิมแต่เราได้ สองพัน บาทแต่ถ้าเขารับรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนจากข้อที่สองคุณรับด้วย สองหมื่น บาทต่อเดือนอยากช่วยให้เขาประสบความสำเร็จไหมครับ สอนงานนะฮะให้เขาสร้างซ้ายสร้างขวาสร้างองค์กรของเขาได้ครับถ้าคุณเป็นโกครับรับทั้งหมดสองชั้นครับยี่สิบและก็ห้านะครับชั้นลูกและชั้นหลานนะครับเป็นแพลทินัมรับสามชั้นครับเป็น Diamond รับสูงสุดถึงห้าชั้นลึกเพราะฉะนั้นห้าชั้นลึกรวมยี่สิบ สิบ สิบ ห้า ห้ารวมทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรายได้ข้อนี้ผมบอกได้เลยครับว่ามหาศาลมากๆเพราะอะไรครับเพราะถ้าเรามีลูกนะครับในชั้นแรกสิบคนชั้นที่สองจะมีเป็นร้อยคนนะครับหลานเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคนในอนาคตนะครับประมาณสองปีคุณมีคนเป็นแสนคนแน่ๆผมของงี้ครับเอาสมมติว่าปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งนะมีคนภายใต้เจ็ดอ่าห้าชั้นของคุณเนี่ย รวมๆกัน รวมๆกันนะครับตามภาพนี้นะแค่ หนึ่งพัน คนบอก เป็นไปได้ไหมพันคนมีรายได้แค่วันละอ่าแค่วันละหนึ่งร้อยบาทจากข้อที่สองเอาแค่พันคนนะนะครับผมไม่รู้ว่ามีกี่คนแต่ขอแค่พันคนพอทั้งห้าชั้นรวมกันพันคนมีรายได้แค่วันร้อยเป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อย่างน้อย หนึ่ง ปีถึง สอง ปีนะ คุณเองรับคอมมิชชั่นประมาณนะครับ เท่าไหร่รู้ไหมครับ ผมเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณพอเอาชั้นลึกคูณ คุณจะรับรายได้ประมาณ ห้าหมื่น บาท จากแค่เขามีรายได้แค่วันละร้อยอ่ะ แต่มีพันคน เขารับรายได้รวมกันคือ หนึ่งแสน แต่เราในฐานะที่เราเป็นตำแหน่ง Diamond และองค์กรของคุณเติบโต จะโตข้างเดียวก็ได้ คุณรับ ห้าพัน บาทต่อวัน เดือนหนึ่งเท่ากับ หนึ่งจุดห้า แสนต่อเดือนครับ นั่นแค่เขามีรายได้วันละพันนะครับ แล้วคุณคิดว่าทีมงานของคุณจะมีรายได้แค่วันละ อ่า เขามีรายได้แค่วันละร้อยนะ แล้วคุณคิดว่าทีมงานของคุณจะมีรายได้แค่วันละร้อยหรอ ถ้าเขามีรายได้วันละ หนึ่งพัน คูณพัน เท่ากับเขามีรายได้รวมกัน หนึ่งล้าน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณรับวันละ ห้าหมื่น บาท โอ้โห สุดยอดไหมครับ เงื่อนไขข้อนี้นะครับ เพียงแค่เราบริโภคสินค้าเดือนละ ห้าร้อย คะแนนเท่านั้นครับ โตข้างเดียวก็ได้ตังค์นะครับ ห้าร้อย คะแนนนะครับ ที่คุณ คุณกินสินค้า อาจจะกินงาดำ กินดีท็อก กินกาแฟชาอะไรก็ได้ครับ ให้ครบ ห้าร้อย คะแนน เพื่อคุณจะรับรายได้ในข้อที่สาม ส่วนข้อแรกกับข้อที่สอง บริษัทปลดล็อกไม่ต้องซื้อซ้ำไม่ต้องสายยอด นี่คือสิ่งที่สุดยอดมากๆข้อดีของการซื้อซ้ำคือบริษัทเขาจะนำคะแนนที่คุณซื้อนะครับ ถ้าคุณเป็นตำแหน่งเล็กๆ สมมติคุณเป็นตำแหน่งบรอนซ์ บริษัทก็จะปรับให้คุณเป็น silver เป็น gold เป็นแพลตินัม เป็น diamond จนสามารถทุกคนขึ้นตำแหน่งสุดท้ายได้เหมือนกันครับ คนทุนน้อยก็สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ คนทุนน้อยก็สามารถเป็นตำแหน่ง diamond ได้ครับ ข้อดีข้อที่หนึ่งคือ top up ตำแหน่งให้คุณด้วย ข้อดีข้อที่สองครับ บริษัทจะเอานำเอา ห้าร้อย คะแนนที่คุณซื้อสินค้าเนี่ยกลับมาคำนวณคอมมิชชั่นจ่ายกลับทุกๆข้อในแผนการตลาดครับ โอ้โห หมายความว่าอย่างไร สมมติว่าเดือนแรกเราแนะนำเพื่อนไว้สักสิบคน สิบคนเนี้ยนะครับ เดือนที่สองเราอาจจะไม่ได้แนะนำใครเพิ่ม แต่สิบคนกลับมาบริโภคซ้ำ top up ตำแหน่งนะครับ หรือรักษายอดเพื่อรับ matching อ่า หรือว่าเก็บคะแนนท่องเที่ยวอะไรก็ได้ เดือนละ ห้าร้อย คะแนน กินกาแฟชาอะไรก็ได้ ห้าร้อย คะแนน คนเก่าซื้อซ้ำคูณห้า คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราแนะนำเอง ห้าร้อย คูณ แปดสิบ คุณรับรหัสละ สี่ร้อย มี สิบ รหัสเมื่อกี้ที่คุณแนะนำใช่ไหม คุณรับเดือนละ สี่พัน แบบนิ่งๆฮะ ยังไม่รวมคนใหม่เข้ามา โอ้โห แม่เจ้า และถ้าเกิดว่าวันนี้ ในเดือนที่สองคุณแนะนำเพิ่มเป็น ยี่สิบล่ะ เท่ากับคุณรับคอมมิชชั่นจากคนบริโภค คนเก่าบริโภคซ้ำ แปดพัน บาท ยังไม่รวมคนใหม่เข้ามา อันนี้แค่ชั้นเดียวนะ และถ้าคุณเป็น diamond ลึกลงไป เจ็ด ชั้น คุณคูณเอาครับ ว่าคุณจะรับรายได้เท่าไหร่ นี่คือรายได้ที่สร้างแล้วเสร็จครับ จากธุรกิจ แซด แปดแปด โอ้โห แม่เจ้า ในข้อที่สองนะฮะ จ่ายกลับด้วยนะ ข้อที่สอง balance ทีมกี่เปอร์เซ็นต์ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีองค์กรพันคนให้คุณลองคูณตัวเลขเล่นๆนะ พันคนบริโภคซ้ำแค่ ห้าร้อย คะแนน คูณนะฮะ หนึ่งพัน แสดงว่ามีคะแนนรวมกันทั้งหมดในองค์กรที่คุณสร้างไว้นะครับ หนึ่งแสนคะแนนใช่ไหมอ่ะหนึ่งล้านคะแนนนะครับแสดงว่านะครับเอ้ยห้าแสนคะแนนพูดผิดนะครับ หนึ่งพัน คูณห้าร้อยเท่ากับ ห้าแสนคะแนนนะครับถ้าอยู่ฝั่งอ่อนคุณหมดเลยคุณคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมครับคอมมิชชั่นที่คุณจะได้ประมาณ สองแสน บาทต่อเดือนจากคนเก่าบริโภคซ้ำยังไม่รวมคนใหม่เข้ามานะไม่รวมค่าแนะนำไม่รวม matching นะฮะ เห็นภาพไหมนี่คือรายได้ที่เสถียรจากการทำธุรกิจและสร้างแล้วเสร็จครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับแผนการตลาดของแสนแปดมีสามข้อนะครับแต่เป็นแผนสามข้อที่เขียนมาเพื่อจ่ายครับไม่ใช่เผื่อจ่ายมันพ้องเสียงเหมือนกันนะ เพื่อจ่ายหมายความว่าเขียนมาไม่มากข้อแต่เป็นแผนที่จ่ายออกมาเลยครับแต่บางที่นะครับเขียนแผนการตลาดมาเจ็ดข้อแปดข้อนะฮะตามสคบนะครับที่เขาเขียนนะครับในอ่าขสบสขสคบเวลายื่นนะครับสคบนะครับ เขากำหนดให้จ่ายลงแผนการตลาดนะครับได้สูงสุดไม่เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่บริษัทไหนจะเอา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเขียนจ่ายกี่ข้อถ้าพี่ใช้สติและสัมปชัญญะคิด ระหว่างแผนสามข้อที่เอา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาหารกับแผนเจ็ดข้อที่เขียนมาเผื่อจ่ายไอ้หลังๆไม่ค่อยจ่ายพี่จะทำแผนสามข้อหรือเจ็ดข้อครับใครทำสามข้อกดสามมาผมเลือกทำธุรกิจที่มีแผนไม่มากข้อแต่จ่ายเลยครับไม่ได้เขียนไม่ได้ทำธุรกิจที่ทำได้แค่ข้อหนึ่งข้อสองพอข้อหลังๆไม่ค่อยจ่ายและมีเงื่อนไขที่นี่แทบจะไม่มีเงื่อนไขเลย ใครพอเก็ตบ้างนะครับทำไมพูดได้เพราะผมเคยเปิดขายตรงมาก่อนสองปีเคลียร์นะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่เป็นผู้นำหรือคนทำธุรกิจที่นี่นะครับหรือว่าที่อื่นเนาะที่ฟังรายนี้ฟังแผนนะครับแผนนี้นะครับในวิดีโอนี้ก็นะครับต้องบอกเลยว่าที่นี่สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับต้องบอกเลยอ่ะนะครับและคอมมิชชั่นเขาจะจ่ายให้เราอย่างนี้ครับ รายได้ทุกวันที่สิบนะครับที่นี่จะโอนให้คุณเนี่ยเดือนละสามรอบนะครับทุกวันที่หนึ่งถึงสิบจ่ายให้ยี่สิบครับทุกวันที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบจ่ายสิ้นเดือนและทุกวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงสิ้นเดือนจ่ายวันที่สิบครับเดือนหนึ่งสามครั้งเป็นเงินก้อนโตให้คุณดีไหมครับอ่าไม่ต้องเป็นเบี้ยหัวแตกอยู่ดีไหมฮะดีไหมดีไหมครับทุกคนอ่าใครคิดว่าดีพิมพ์มาว่าดีครับ อ่านอกจากแผนการตลาดที่ดีแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดฮอตมากๆนะครับสำหรับคนอ่านอกจากแผนการตลาดนะครับในเรื่องราวของอ่าแผนรายได้แล้วนะครับจะมีตำแหน่งเกียรติยศด้วยนะครับในบริษัทนะครับก็มีตั้งแต่ Star Supervisor Manager นะครับ Director วี ไอ พี แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งนะครับรับ on sale กับทางบริษัทนะครับตั้งแต่ตำแหน่ง Blue Diamond ขึ้นไปก็เริ่มรับ on sale นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเป็น Black Diamond รับอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็น Crown Diamond รับอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีตำแหน่งสูงที่สุดในบริษัทแล้วนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนะครับผู้นำของพวกเรานะครับพี่เล็กและพี่พัดด้วยนะและหลายๆท่านนะครับที่กำลังขึ้นตำแหน่งอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ